สวัสดีครับ สวัสดี คนที่กำลังดูคลิปอยู่ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้จะมา ใส่กาดหม้อน้ำนะครับ นี่ครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ตัวนี้ ผมสั่งมาจากในกลุ่มนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ ดูแข็งแรงดีครับ เป็นเหล็กขึ้นรูปมา ทำสี powder coat เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสไหมนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่ถอดน็อตสองตัวนี้ แต่ผมจะถอดอ่าชุดพลาสติกด้านบนออกนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับ เมื่อถอดออกมาก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ก็ตัว โครงเดิมของเจ้า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้า อาร์ ของผมก็ มีการคดไป เล็กน้อยนะครับ หลังจากการไปลุยมา ไอ ไอตัวโครงพัดลมนี่ก็แตก แต่ยังใช้งานได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ กาดเสริมความแข็งแรงให้กับ โครงหม้อน้ำนี้นะครับ จุดนี้ของผมจะใส่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าโครงหม้อน้ำผม บิดไปเบี้ยวไปเล็กน้อยนะครับ โอเค นี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับอ่า นี่ครับมีการ์ดหม้อน้ำอ้อแล้วก็ ทำไมผมถึงเลือกใช้การ์ดแบบนี้นะครับเพราะว่า ผมเคยมีประสบการณ์คือผมล้มแปะครับล้มแปะคือผมไปขี่ทาง เป็นทางหินนะครับเป็นทางในห้วย แล้วก็ล้มแปะมันโดนใส่ตัวเทอร์โมสตัตตัวนี้ครับ เทอร์โมสตัตแตกเลยนะครับล้มแปะแค่เล็กนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูครับ นี่ครับตัวที่ผมเปลี่ยนไป อ่าเห็นไหมครับ อ่า คือตัวนี้นะครับ มันจะแตกช่วงอ่าตรงตรงฝานี้พอดีนะครับ ผมเลยเลือกที่จะใช้การ์ดแบบนี้เพราะว่ามัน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 กันไอไอตัวเทอร์โมสตัตนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังกัน หม้อน้ำยุบ ครับจริงๆมีอีกหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ อย่างเช่นอ ของ Super Zero ตัวนั้นจริงๆผมผมผมอยากได้นะครับแต่มันมันไม่ได้มันไม่ได้กันถึงตรงนี้ครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็น ของเจ้านี้นะครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง เอ็นดูรถ ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้ผมก็จะนำมาแชร์นำมา บอกกล่าวให้กับคนที่รักวงการสองล้อด้วยกันนี่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ